Option เยอะครับ รีบก็รีบ บ่ายสองพอดี เรียกขึ้นเครื่องบ่ายโมงห้าสิบห้าเรา late มาแล้วห้าทีครับ มาดูครับ จะวิ่ง วิ่ง แล้วก็วิ่งเลยครับ พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมปะ ไป เอาอะไรอีกอ่ะแว่นครับอ่ะแว่นอ่ะบุหรี่เก็บอ่ะกระเป๋าไปเออไปเดินทางไปฮะ
Let's go ครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dcar Channel ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ โดยการที่เราจะต้องไป drop เครื่องที่อุบลครับ แล้วก็เดินทางย้อนลงกลับมาอีก หกสิบ โลครับ จังหวัด อำนาจเจริญ ตอนนี้ครับ เรากำลังวิ่งครับ เขาเรียกขึ้นเครื่องแล้วครับ มาสาย เรากำลังจะเดินทางไป อำนาจเจริญครับ ไปดูรถ RX7 ครับ สีชมพูสวยงามมากจากรูปที่เห็น แต่ก็ยังไม่รู้ว่ารถจะซื้อได้หรือไม่ แต่ตอนนี้ ต้องวิ่งแล้วครับ เรียกขึ้นเครื่องแล้วครับ เกตสี่สิบสอง ไปลุย เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงอุบลแล้วครับ เรากำลังเดินทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่ห่างกันประมาณสักกี่โลพี่วัน
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ โลครับ ประมาณชั่วโมงนึงครับ เรากำลังไปดู RX เซเว่น อย่างที่บอกครับแต่เรา insert ภาพขึ้นมาให้ดูก่อนนะเอามายั่วๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันว่า มันจะเนียนแค่ไหนดีไหมเครื่องเป็นไง body เป็นไง ช่วงล่างเป็นไง แล้วก็ไปดูกันครับ แต่วันนี้ครับ ขาดคนนี้ไปไม่ได้ครับพี่ชายผมครับ ไม่
สวัสดีครับผม
ใครจะมาอุบลนะครับ ติดต่อพี่ผมได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์นะครับ หรือว่าเด็ก sideline ติดต่อได้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับที่อำนาจเจริญครับ
Release this beat without the tags.
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็ตกลงซื้อขายกับคันนี้เรียบร้อยครับ RX เซเว่น ครับ บิด pot เรียบร้อยเสียงนี่ต๊อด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 เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ มันมีอยู่แล้วครับรายละเอียดที่รถใช้งานมานะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะพากลับเข้ากรุงเทพกันครับ กับ RX เซเว่น อำนาจเจริญครับ ตอนน นี่ครับเราก็รับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับเรากำลังจะขับเจ้าต๊อดต๊อดเนี่ยนะครับหรือน้องเจ็ดของเรานะครับเพื่อกลับสู่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อที่จะขึ้นสไลด์เข้ากรุงเทพนะครับและส่วนตัวผมเองก็จะบินกลับคราวนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสได้ลองรถไปเลยทีเดียวครับว่ามีความร้อนหรือเปล่าจังหวัดอำนาจเจริญจะอยู่ห่างจากอุบลนะครับประมาณเจ็ดสิบโลถ้าผมขับแล้วผ่านไม่มีอะไรพังถือว่ารถนี้สมบูรณ์ครับไปฮะ ไป Let's go. เรียบร้อยครับเรากำลังพาลูกรักของเรากลับเมืองกรุงครับนี่อยู่บนสไลด์เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมีเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ สไตล์นี้เราชอบไปแล้วเป็นเสียงที่เพื่อนบ้านรักกันอยู่แล้วครับแบบนี้ อ่าเจอกันอีกแล้วครับโรตารี่ตอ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 เจอกันฮะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราขึ้นสไลด์แล้วฮะ เตรียมกลับไปโชว์รูมดีคาของเราครับ